สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ คลิปนี้เราแนะนำเป็นรถเก๋ง Honda Civic Dimension นะคะ รถยนต์ปี 01 นะคะทุกท่าน เครื่องยนต์ 1,700 ซีซีค่ะ สมบูรณ์ดีนะคะ ทั้งเครื่องเกียร์นะคะทุกท่าน ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะคะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะคะ โครงสร้างตัวถังเดิมๆเลยค่ะ ไม่มีชนหนัก ราคา 85,000 บาทเท่านั้นนะคะคันนี้ สีสันรอบคันนะคะ มีริ้วรอยตามอายุการใช้งานนะคะทุกท่าน บางชิ้นก็มีตำหนินิดหน่อยนะคะ ตามในรูปนี้เลยนะคะ โดยรวมแล้วก็ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ ใช้งานได้ปกติ สามารถวิ่งทางไกลได้สบายๆนะคะ เกียร์ออโต้นะคะคันนี้ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ วิทยุใช้งานได้ครบ แอร์เย็น ล้อแม็กขอบ 17 นะคะ ยางดอกยังดีอยู่ค่ะ 85,000 บาทนะคะทุกท่าน ภายในก็เรียบหรูดูดีนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ มีรอยขาดนะคะ ตามรูปนี้เลยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อดูรถได้ที่มีนบุรีนิมิตใหม่กรุงเทพมหานครนะคะ 85,000 บาทนะคะ คันนี้ในราคาคุ้มๆนะคะทุกท่าน เอกสารครบพร้อมโอนเลขทะเบียนสวยๆนะคะ สนใจเข้าไปดูรถทดลองขับกันก่อนได้นะคะ ไปรับชมรถยนต์ตัวจริงด้วยตนเองนะคะ โทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการนัดดูรถนะคะ ก็ขอพิกัดเพิ่มเติมจากเจ้าของได้โดยตรง ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ มีทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะคะ ก็สามารถติดต่อกันได้เลยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ